If you're reading this now, odds are I've already left town.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมีเรื่องสยองขวัญนะคะ ดวงดับเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในย่านสุขาภิบาล 5 เมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา โดยปกติคุณเอเป็นคนชอบดูดวง คุณเอจึงเริ่มเรียนดูไพ่ยิปซีจนดูเป็นพอสมควร และคุณเอก็ได้ไปรู้จักพี่อีกคนหนึ่งจากร้านเกมด้วยกัน ซึ่งก็ดูดวงเป็นเช่นเดียวกัน แต่นับถือศาสนาคริสต์ แล้วคุณเอก็มักจะชอบนั่งดูดวงด้วยกันกับพี่คนที่รู้จัก จนครั้งหนึ่งคุณเอเกิดความนึกอุตริ จึงได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเราอยากดูแม่นสงสัยต้องไปดูในที่เงียบๆ ในที่ที่ไม่มีคนเผื่อมันจะแม่น และในบริเวณนี้จะมีตึกอยู่ตึกหนึ่ง ที่ชั้น 5 จะเป็นชั้นที่ไม่มีคนอยู่เลย แล้วคนในย่านนั้นก็มักจะพูดกันว่า ตรงนั้นชั้นนั้นผีดุ คุณเอกับพี่เลยตกลงกันว่าจะเข้าไปในชั้นที่ว่านั่นตอนตี 2 จึงเตรียมเทียนกับเสื่อไปด้วย กะไปนั่งดูกันเต็มที่ ซึ่งเข้าไปกันประมาณ 6 คน 4 คนนั่งล้อมวงกันเพื่อที่จะดูไพ่ยิปซี แต่อีก 2 คนยืนดูอยู่บริเวณชานของตึก น่าแปลกตรงที่ว่าพอจะเริ่มดูไพ่กันก็สับไพ่กันตามปกติ พอเปิดไพ่ออกมา สิ่งที่คุณเอเอะใจครั้งแรกก็คืออดีต ไพ่ยิปซีมันจะต้องมีไพ่อดีตปัจจุบันและอนาคต แต่คุณเอกลับเห็นแต่อดีต ปัจจุบันแต่ไม่เห็นอนาคต ซึ่งเป็นไพ่ที่บอกอนาคตไม่ได้ และที่สำคัญไพ่ใบที่ออกไม่ใช่ไพ่ของผู้ชาย ซึ่งตรงกับดู กับคุณเอเป็นผู้ชาย คุณเอจึงบอกว่ามั่วแล้วหรือเปล่าแบบนี้ จึงให้พี่ลองสับไพ่ใหม่อีกที ก็ยังออกมาเป็นไพ่ผู้หญิงเหมือนเดิม คุณเอขนลุกทันที เลยบอกว่าจะขอลองสับไพ่เอง พอคุณเอสับไพ่เสร็จ ไพ่ที่ออกมาก็แทบไม่ต่างไปจากเดิมเลย แต่ความหมายยังคงเดิม พี่ที่ดูด้วยกันเลยพูดขึ้นมาว่าสงสัยจะไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ คุณเอเลยพูดว่าทั้งนั้นก็คงจะเป็นของคนแถวๆนี้แหละ และคุณเอก็คิดว่าถ้าเขาอยากดูนักก็ดูให้เขาไปเลย ก็เริ่มดูต่อ และคุณเอก็ทายว่าคนเนี้ยเป็นผู้หญิง แต่สาเหตุที่เขาเสียชีวิตคือเขาฆ่าตัวตายเพราะความรัก แต่ไม่ได้ตายณที่นี้ด้วยความเป็นสัมภเวสีเขาก็จะล่องลอยไปตามที่ต่างๆ จนเจอที่ที่เงียบสงบ ก็จะอยู่ที่ตรงนั้น ถึงได้มีประโยคที่ว่าถึงบางที่จะไม่มีคนตาย แต่ถ้าไม่มีคนอยู่ก็จะมีสิ่งเหล่านั้นเข้ามาอยู่แทนนะคะ และสิ่งที่คุณเอเห็นก็คือเขาทุกข์ทรมานมาก เนื่องจากเขาไม่สามารถไปไหนได้ เพราะชีวิตเขายังจะต้องวนเวียนอยู่ หลังจากดูจบ คุณเอจึงพูดขึ้นมาว่า ดูให้แล้วนะ ถ้าอยากหลุดพ้น ให้ปลงและทำใจ เพื่อที่จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น สักครู่ที่คุณเอพูดว่า นี่มันไม่ใช่ไพ่ของคน เพื่อนของคุณเอสองคนที่ยืนอยู่ด้านหลังจึงเข้ามาอยู่ข้างๆแล้วขอดูด้วย คุณเอจึงสับไพ่อีกรอบหนึ่ง คราวนี้มันไม่ใช่คนเดียวกัน ไพ่เปลี่ยนไปเป็นของผู้ชายแทน ซึ่งคุณเอคิดว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวเท่านั้น น่าจะมีมากกว่า10ตน พี่คนที่นั่งอยู่ด้วยกันก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าอยากดูกันนักก็เรียงแถวเข้ามาดูเลย สักครู่เสียงนกแสกก็ร้องอยู่แถวแถวบริเวณนั้น จากนั้นคุณเอก็ดูให้คนที่สองต่อ คนที่สองก็ตายเพราะความรักอีกเช่นกัน เป็นผู้ชายแต่ว่าฆ่าตัวตายอีกเหมือนกัน และคุณเอก็ได้แต่บอกว่าให้ทำใจ เพราะว่าเขาไม่สามารถหลุดออกจากบ่วงของเขาเองได้ จากนั้นจึงดูให้คนที่สามต่อเป็นผู้หญิงตายทั้งกลม สาเหตุก็มาจากความรักเช่นกัน พอครบ3คน คุณเอเริ่มไม่ไหวแล้ว และรู้สึกอึดอัด เหมือนได้ดูให้จริงๆ จึงได้เดินกลับลงมากัน ตอนเดินลงมาก็ได้คุยกันและเพิ่งมาสังเกตกันว่า ตรงที่นั่งดูไพ่ยิปซีกัน ทางตรงนั้นมันเป็นทางสามแพร่ง และเพื่อนก็เห็นเป็นเงาวูบๆอยู่บริเวณปลายทางเดินเยอะมาก แล้วก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งหลุดพูดออกมาว่า ขอบคุณครับ แต่ไม่รู้ว่าขอบคุณใครและเรื่องอะไร หลังจากลงมาถึงหน้าตึก พี่คนที่ดูไพ่เขาหันไปหาตึก แล้วโบกมือพร้อมกับพูดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูให้ใหม่นะ วันต่อมาคุณเอเลยจำเป็นต้องมาดูด้วยกันอีกครั้งในเวลาเดิมคือ 2:00 น.รอบนี้ไปนั่งดูกันในห้อง แต่คราวนี้เอาคนมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง และน้องคนนี้เหมือนจะมี sixth sense ด้วย พอเริ่มเปิดไพ่กัน ไพ่มันก็ดูเหมือนจะมั่วๆ ไม่สามารถจับต้นชนปลายถูกเลย เหมือนจะเป็นผู้หญิงแต่สัญญาณเขาอ่อนมาก ไม่เหมือนเมื่อวาน คุณเอก็เลยต้องถามน้องว่า มีความรู้สึกอะไรบ้างไหม น้องก็ตอบว่า รู้สึกว่าเขาอยู่หน้าประตูเข้ามาไม่ได้ คุณเอก็เลยงง คิดว่าใครใส่พระอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีใครใส่ แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขาเข้ามาไม่ได้ คุณเอจึงพยายามดูต่อ แต่ก็ดูไม่ได้ จึงย้ายกลับไปนั่งกันที่เดิม เมื่อย้ายไปที่เดิม เขาก็ยังเข้ามาไม่ได้อีก จนลองกัน 2-3 ครั้ง คุณเอเลยลองดูอีกที นั่งตรงบันไดเลย ปรากฏว่าไพ่ออกชัดเจน แต่เป็นไพ่ในลักษณะของเจ้าที่ แล้วไพ่10ดาบขึ้นที่บริเวณของปัจจุบัน ประมาณว่าให้หยุดการกระทำนี้ แล้วพี่คนที่เป็นคริสต์บอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนเป็นทูตสวรรค์ของเขาลอยเข้ามาในหู บอกเขาว่าให้หยุดการกระทำซะ เพราะว่าการที่เราไปบอกเขาแบบนั้น มันเป็นเหมือนการไปทำให้เขาปลดจากกรรมที่เขาก่อขึ้นมา เหมือนไปเตือนให้เขารู้แจ้งในสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดลงไป ซึ่งจะทำให้กฎแห่งกรรมของเขาเสีย แล้วเขาก็จะได้หลุดพ้นจากตรงนี้ และไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่มันไม่ดีสำหรับเรา เพราะมันเป็นกรรมที่เขาต้องชดใช้ ถ้าเขาไปดีกรรมของเขาก็จะต้องมาตกที่เรา เหมือนที่คุณริวเคยพูดไว้ว่า ดูอะไรก็แล้วแต่อย่าไปทักคน เพราะว่าถ้าทักแล้วกรรมของคนนั้นจะตกมาที่เรา และกรรมที่ว่านั่นก็มาตกที่คุณเอ หลังจากนั้นคุณเอดูดวงไม่แม่นอีกเลย และมักจะโชคไม่ดีอยู่บ่อยๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของดวงดับ ส่วนอีกสำหรับเรื่องหนึ่งก็คือคันเดียว4คน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วมา น้องสาวของคุณออยได้โทรมาจากที่บ้านว่าพ่อเสียแล้ว คุณออยจึงต้องกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัด ซึ่งเป็นคุณออยทำงานขับรถกระบะกลางคืนอยู่ ก็จะต้องมีคนขึ้นมาขับแทน แล้วคนที่ขึ้นมาขับแทนคุณออย ได้ขับรถไปชนผู้หญิงเสียชีวิตที่แยกลำสาลี และก่อนหน้านี้คุณออยก็เคยพาผู้โดยสารไปเสียชีวิตก่อนในรถแล้วคันหนึ่ง ซึ่งผู้โดยสารท่านนี้มาพร้อมกับญาติ ญาติเขาบอกว่าเป็นคนสุรินทร์ ทางพ่อแม่ให้กลับไปแต่งงาน แต่เขาไม่แต่ง เพราะมีแฟนอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว แล้วลักษณะก็คือ นิ้วมือดำเป็นจุดๆ หน้าดำตัวดำ และร้องในรถตลอดเวลาว่าเหมือนมีคนมาบีบไส้ ร้องแบบทุรนทุรายมาก จะให้พาไปหาหมอ คุณออยคิดในใจว่าอย่ามาตายในรถเรานะ คุณออยรับผู้โดยสารมาจากวัดลาดพร้าว แต่มาขัดใจในรถตรงช่วงแยกสุทธิสาร พอไปถึงโรงพยาบาลราชวิถี บุรุษพยาบาลบอกว่าเขาเสียชีวิตแล้ว คุณออยได้ยินเช่นนั้นก็ไม่มีแรงที่จะขับรถ จึงต้องนั่งพักให้มีสติ ก่อนจะกลับเข้ามาในรถ ยกมือไหว้แล้วบอกว่า พี่สาวถ้าจะอยู่ก็อยู่นะ อย่าออกมาให้เห็น และอย่าให้ผู้โดยสารเห็น หลังจากนั้นคุณออยก็รู้สึกว่ารถคันนี้จะมีผู้โดยสารเข้ามาตลอดจนแทบไม่ได้พักทานข้าว วิ่งดีจนผิดปกติ จนถึงวันที่คุณออยต้องกลับบ้าน เพราะคุณพ่อเสีย แล้วมีคนขึ้นมาขับแทนคุณออย แล้วได้ไปชนผู้หญิงเสียชีวิต ซึ่งเป็นศพที่สอง และคนคนนี้ก็ได้อยู่ในช่วงกำลังดำเนินคดีกับศาล คนใหม่ก็ได้ขึ้นมาขับแทน เพราะคุณออยยังอยู่ที่ต่างจังหวัด พอคนใหม่ขึ้นมาขับต่อ ก็ได้เอาไปชนคนเสียชีวิตที่แยกลาดพร้าว101ส่วนคนขับก็ได้หนีไปเลย จึงต้องเอารถไปทำสีใหม่ที่อู่ประชาชื่น พอคนที่สามขึ้นมาขับต่อ ก็ไปชนที่วิภาวดี พอถึงช่วงที่คุณออยกลับมาที่กรุงเทพ ก็ไม่ได้มีใครบอกคุณออยว่ารถไปชนใครมาบ้าง ซึ่งเจ้าของอู่สั่งไว้ว่าไม่ให้บอก แต่มีเพื่อนที่สนิทกับคุณออยพูดให้ฟัง แต่คุณออยก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นอะไร แต่ตอนนอนในรถจะมาเข้าฝันว่าชวนคุณออยไปเที่ยวชวนไปอยู่ด้วย บางทีก็มาขออยู่ด้วย แล้วจะให้โชคลาภแล้วคุณออยก็รู้สึกว่ารถคันนี้หาเงินได้ดีมาก แต่บางครั้งเวลาคุณออยจอดงีบในรถ ก็จะมาจับขาบ้าง มาแตะตัวบ้าง เป็นแบบนี้มาเป็นเวลาเกือบ1 ปี จนกระทั่งไม่มีใครกล้าขับรถคันนี้ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีคนใหม่มาสมัคร แล้วคุณออยหยุดพอดี เจ้าของอู่จึงให้ขับรถคันนี้เลย และคนใหม่ได้เอารถไปจอดทิ้งไว้ที่บางนา แล้วโทรกลับมาเล่าให้เจ้าของอู่ฟังว่า แล้วรถก็จอดติดเครื่องอยู่แบบนั้นยันเช้า ช่างที่อู่ก็ไม่กล้าไปเอารถ เพราะว่าช่างจะรู้ประวัติของรถคันนี้ดี ตอนที่เอารถคันนี้ไปทำสีที่อู่ที่เคยทำเขาก็ไม่รับและบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงนั่งร้องไห้ใส่เสื้อสีเหลืองเลือดเต็มตัว จนช่างที่อู่ประชาชื่นไม่กล้าทำสีรถคันนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง สาวประเภทสองได้โดยสารรถคุณออยไปส่งที่รามคำแหงขึ้นมาคนเดียว แต่อยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าทำไมรถคันนี้รู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรอยู่ด้วย หลังจากนั้นคุณออยได้ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง หลวงพ่อท่านได้ทักคุณออยว่าให้ออกมาจากรถคันนั้นเสีย เพราะตัวเลขทะเบียนรถมันตรงกับอายุของคุณออยพอดี ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้ว เขาอยากจะอยู่กับโยมมากๆ โยมจะเดือดร้อนนะ แล้วรถคันนี้ทุกวันนี้ก็ถูกขายทอดตลาดไปแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คันเดียว4ศพ4คนเลยที่เสียชีวิตในรถคันนี้ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
If you're reading this now, odds are I've already left.